สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่podcastของ MOTLEY Mall นะคะ วันนี้ยังอยู่ในซีรีส์ Hiรู้โดย EBI♥MONOGOTO ที่มาแบ่งปันมาแชร์ไอเดีย มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในครอบครัวนะคะ โดยที่เรื่องแรกที่เราเล่ากันมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องโรงเรียนทางเลือกครั้งที่1ครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่2เนี่ย ครั้งที่แล้วเราเป็นการแนะนำให้รู้นะคะว่าโรงเรียนทางเลือกนั้นคืออะไร ลักษณะโดยคร่าวๆโดยกว้างๆ ในตอนต่อๆไปก็จะเจาะลึกไปในแต่ละประเด็นที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่กำลังมองหาโรงเรียนให้กับลูกเล็กๆที่กำลังจะเข้าโรงเรียนเนาะจากประสบการณ์ของคุณแม่ในฐานะผู้ปกครองของเด็กที่อยู่โรงเรียนทางเลือกมาตั้งแต่เนอร์เซอรี่ไปจนจบม.6 นะคะ เป็นระยะเวลาคนละ 15 ปีนะ ลูกห่างกันเกือบๆ2 ปี เพราะฉะนั้นเรามีประสบการณ์ในโรงเรียนทางเลือกในฐานะของผู้ปกครองเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ย 17 ปี การที่ที่บ้านเนี่ยได้เข้าไปสู่โรงเรียนทางเลือกนะคะ จริงๆมันด้วยความบังเอิญสมัยก่อนนะ ก็ประมาณสักประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมาย หมายถึงว่าทางเลือกที่เราจะให้ลูกไปเรียนที่ไหนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำว่าโรงเรียนทางเลือกค่อนข้างจะใหม่มากเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย มันคืออะไร เราก็ไม่รู้จัก แต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเรียนโรงเรียนนี้ ต้องบอกแบบนี้ก่อน เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ย โรงเรียนทางเลือกมีน้อยมาก เราก็ไม่ได้มีความรู้เลย แต่อาศัยว่าโรงเรียนทางเลือกโรงเรียนเนี้ยที่ลูกเรียนเนี่ยนะคะ อยู่ 15 ปี คนละ 15 ปีเนี่ยนะคะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านมาก เพราะฉะนั้นคอนเซปต์แรกเลยที่อยากจะให้คุณผู้ปกครองนะคะ ที่กำลังมองหาโรงเรียนให้กับลูก ซึ่งเป็นลูกที่แบบโอ้โหเรารักมากเนาะ คลอดออกมาเนี่ยใน moment ที่เราแบบมีลูกเนี่ย สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือเรื่องของการศึกษา ว่าเราจะให้ลูกไปเรียนโรงเรียนไหนดีเนาะ ในที่สุดแล้วเนี่ยม.6 อ่ะเราอยากจะให้ลูกจบโรงเรียนอะไรนะ มหาวิทยาลัยเราอยากจะให้ลูกไปเข้าที่รั้วไหนเนาะ อันนั้นน่ะเป็นความคิดของพ่อแม่อยู่แล้วเป็นโดยปกตินะคะ อยากจะแชร์ไอเดียไว้แบบนี้ค่ะว่าเด็กๆนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆคือโรงเรียนใกล้บ้าน ประสบการณ์ที่ได้เจอมากับตัวเองนะคะ ตัวเองอยู่โรงเรียนใกล้บ้านเนาะเพราะว่าตัวโรงเรียนทางเลือกที่ลูกเข้าไปเรียนเนี่ยไม่ได้เลือกเพราะว่าเป็นโรงเรียนทางเลือก แต่เลือกเพราะว่าเป็นโรงเรียนใกล้บ้าน แล้วบังเอิญว่าโรงเรียนทางเลือกอันเนี้ยก็มาสร้างอยู่ใกล้ๆบ้านพอดีนะ ใกล้คือใกล้นี่คือใกล้มากนะ ตอนที่ลูกอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเข้าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนนี้ก็ มาสร้างพอดีเนาะเราก็คอยแอบมองอยู่ตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเราก็เห็นเขาเปิด Open House โดยที่ตึกนี้ยังไม่เสร็จเราก็ไปฟัง Open House เขานะคะพอเข้าไปดู Open House แล้วโอ้โหอันนี้มันใช่เลยอันนี้มันโรงเรียนในฝันชัดๆไม่คิดมากแล้วค่ะที่อื่นเนี่ยตกไปทุกประเด็นเลยนะอันนี้มาวินแล้วจากแรกๆที่เราไม่รู้จักเลยเราคิดว่าเป็นโรงเรียนอะไรเราก็เอาให้ลูกมาอยู่โรงเรียนนี้แหละเพราะว่าใกล้บ้านดีนะก็เลยเป็นการที่โชคดีมากๆที่โรงเรียนเนี้ยมาอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะให้ลูกเข้าไปเรียนเขาไปสอบตามปกติอะค่ะมีการสอบวัดพัฒนาการของเด็กอีกอย่างหนึ่งคือสอบผู้ปกครองด้วยนะคะสอบผู้ปกครองเพราะว่าโรงเรียนทางเลือกต้องเข้าใจนิดนึงว่าเวหรือว่าวิถีปฏิบัติเขาอะจะไม่เหมือนโรงเรียนตามนะคะในระบบปกตินะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโรงเรียนก็เลยต้องใช้วิธีที่คัดเลือกคนที่เข้าใจในวิถีของโรงเรียนด้วยนะคะณขณะนั้นเนี่ยก็มีคนรอ waiting list อยู่เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดในเชิงธุรกิจก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับโรงเรียนก็มีช้อยเลือกนะก็คือเขาจะเลือกคนที่อาจจะเข้ากันได้กับโรงเรียนนิดนึงนะสอบทั้งลูกและสอบทั้งผู้ปกครองด้วยแล้วก็ผ่านได้เข้าไปเรียนในเนอร์เซอรี่นะคะ ทีนี้ระหว่างทางจากเนอร์เซอรี่นะคะทำไมลูกถึงอยู่ยาวไปจนถึงม.6 ทั้งที่หลายๆคนที่เข้าไปเนอร์เซอรี่แล้วอาจจะออกกลางคันเกินครึ่งหนึ่งอะค่ะที่ออกไปกลางคันไม่ว่าจะออกตอนป.1 ออกตอนป.4 ออกตอนม.1 ออกตอนม.4 อะไรเงี้ยมีหมดเลยนะคะทีนี้ทำไมลูกที่บ้านเนี่ยถึงอยู่จนถึงม.6 ลูก2คนเรียน2สายค่ะคนนึงเรียนสายเทคโนโลยีอีกคนนึงเรียนสายดนตรีนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีความเฉพาะทางมีความเฉพาะตัวมีความชอบเฉพาะตัวพอสมควรทำไมถึงอยู่ถึงม.6 ต้องขอบคุณทางการมากๆนะสมัยก่อนถ้าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยระบบ entrance คือเราจะถูกปลูกฝังโดยคุณตาคุณยายมาตลอดว่าถ้าเธอสอบไม่ติดเธอก็คือรามคำแหงคือไม่มีที่เรียนละสอบก็คือว่าสอบวันเดียวกันนะวันนั้นก็คือเป็นวันชี้ชะตาชีวิตเลยวัยนั้นก็จะเป็นแบบนั้นแต่สมัยเนี้ยสมัยลูกๆเราเนี่ยเรามีความโชคดีมากๆที่การสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีหลายๆทางเลือกหลายๆรอบแล้วเด็กที่อยู่ในระบบการเรียนแบบโรงเรียนทางเลือกแบบนี้เขาจะมีเขาเรียกว่ามีการสร้างตัวตนของตัวเองจะมีการสร้าง portfolio ของตัวเองซึ่งตัวนี้จะทำให้ลูกๆเนี่ยสามารถจะใช้ portfolio ของตัวเองไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ก่อนรอบอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในความกังวลของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าความเครียดของเด็กๆเองมันจะลดลงไปเยอะมากสำหรับเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนทางเลือกแบบนี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกี่รุ่นกี่รุ่นมาแล้วทางเด็กโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนทางเลือกสามารถจะยื่น portfolio ของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยด้วยความสามารถของตัวเองด้วยลักษณะเฉพาะของตัวเองสอบเข้าได้ก็เลยจะเป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้กังวลมากมายนักว่าลูกจะไม่มีที่เรียนลูกจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรโอกาสจะน้อยลงไม่เลยนะคะอันเนี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่เรามองว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปเร่งเรียนไม่จำเป็นจะต้องไปแบบเข้าระบบเรียนกันแบบติวเข้มอะไรขนาดนั้นนะคะก็เลยเป็นเหตุที่ ทำให้ที่บ้านทั้งตัวเองซึ่งเป็นผู้ปกครองนะคะแล้วก็ตัวลูกเองเนี่ยก็เลือกที่จะเรียนโรงเรียนทางเลือกไปตลอดจนถึงม.6 ฝากไว้ค่ะสำหรับประสบการณ์ในฐานะของผู้ปกครองที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วณวันนี้ไปอีก 2-3 ปีข้างหน้าก็ไม่แน่ว่าระบบการศึกษามันอาจจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้อีกแต่อย่างไรก็ตามสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาโรงเรียนให้กับลูกๆแล้วมีความกังวลว่าโรงเรียนทางเลือกมันจะเป็นยังไงนะมันจะลูกจะสามารถจะไปเรียนต่อได้ไหมนะคะแชร์ไอเดียแล้วก็แชร์ประสบการณ์ไว้เป็นแบบนี้ละกันนะคะสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเจาะไปในประสบการณ์ที่ได้รับมานะคะในแต่ละชั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งเนอร์เซอรี่ประถมมัธยมนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ของโรงเรียนทางเลือกที่อยากจะเอามาแบ่งปันกันค่ะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะฟังตอนต่อไปถ้าใครเห็นว่าเป็นข้อมูลดีๆที่อยากจะติดตามไว้นะคะก็ฝากช่องไว้ด้วยค่ะ MOTLEY Mall นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ